สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวตัวละคร Croissant นะครับ เป็นตัวละคร Defender 5 ดาวนะครับ ตัวละครนี้ก็เป็น Defender ทั่วไปเลยนะ เป็น Protector นะครับ ก็ Defender ทั่วไปนั่นแหละ <coughs> มาดูกันที่ Talent นะครับเป็นบล็อก 3 นะครับ ตัวละครนี้บล็อก 3 Talent นะครับ มีโอกาส 20% นะที่จะ resist หรือว่าไม่โดน damage จากกายภาพและ damage จาก เวทหรือ art damage นะครับ ถ้าเป็น potential 5 จะเพิ่มเป็น 23% แล้วก็ <coughs> ตัวละครที่ ยืนอยู่รอบๆตัว Croissant นะครับ ทั้ง 4 ช่องนะครับ บนล่างซ้ายขวา ก็คือตัวที่เป็นในตีเดียวกันนี่แหละ ถ้ามายืนข้างๆ Croissant ก็จะได้ buff จาก talent นี้ด้วย ก็คือจะได้โอกาส ในการ ที่จะ resist เหมือนกัน แต่ว่าลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ทีเนี้ย ตรงนี้ ผมไปคุยกับ community ของ global มา มีคนหนึ่งเขาให้ข้อสังเกตว่าแต่ฟังหูไว้หูนะ อันนี้คือผมก็ไม่มีอะไรมายืนยันนะครับ ผมหาข้อมูลตรงนี้ไม่ได้ด้วย เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ย resist อ่ะไม่มีจริง เขาบอกว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันคือหลบหลีกนะครับ ก็คือหลบ damage นั่นแปลว่าถ้าเจอ true damage เข้ามานะครับ ก็แตกอยู่ดีนะครับ ก็คือทะลุ อันนี้เขาบอกมาอย่างนี้นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไงนะครับ ใครมีข้อมูลก็ฝาก คอมเมนต์กันได้นะครับ ต่อมานะครับ skill ครับ skill ที่1นะครับ skill นี้ที่เลเวล7หลอด skill เด้งเอง skill ใช้เองอัตโนมัตินะครับ ก็ SP ตั้งต้นที่ 8 นะครับ ใช้ SP 24 แล้วก็ระยะเวลา 26 วินาที ก็ค่อนข้างจะ นานพอสมควร ทำให้นะครับ Defense เพิ่มขึ้น 40% แล้วก็ทำให้ Talent เนี่ยโอกาสออก ของ Talent เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ 170% ไอ้ที่จริงคำแปลตรงนี้ผมหาข้อมูลนานมาก ผมงงมากตอนแรกผมเข้าใจว่า เฮ้ยมันเพิ่มโอกาส เป็น 170% หรอ จริงๆแล้วเหมือนจะไม่ใช่นะครับ เหมือนจะมีการใช้คำที่มันกำกวมแล้วก็ทำให้งงกัน เขา ใน community เองก็บอกว่าจริงๆแล้วมันคือเพิ่มโอกาส 170% หรือ เพิ่มโอกาส 1.7 เท่านะครับ ถ้าพูดเป็น 1.7 เท่าน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะ เพิ่มโอกาสจากเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ขึ้นมา 1.7 เท่านะครับ แต่ทีเนี้ยปัญหาของ skill นี้คือเราไม่สามารถที่จะใช้กดใช้เองได้นะครับ skill ออกเองอัตโนมัติ มันก็จะคล้ายๆกับของ e x i a นะครับที่ skill ออกเลยทำให้เรากะจังหวะ skill ได้ยาก ต่อมานะครับ skill ที่2นะครับ skill นี้หลอด skill เด้งเมื่อถูกโจมตีนะครับเป็น skill กดใช้นะ ใช้ SP 20 หน่วยนะครับจะผลักศัตรูนะครับที่อยู่ในระยะ4ช่องรอบตัวเนี่ยออกไปในทิศทางตรงข้ามนะครับ ทำให้ติด stun ด้วย 3.5 วินาทีแรงผลักนี่ผลักเบานะครับ ต่อมาก็จะมีทำ damage ด้วยนะครับ 360% เป็นกายภาพ skill นี้ก็ใช้งานก็ต้องระวังอีกนะครับเพราะว่า มันผลักออกไปในทิศทาง ตรงข้ามกับที่ตัวละครอยู่ ถ้าศัตรูจะมีโอกาสที่ถ้าเกิดศัตรูเดินเลย Croissant ไปแล้ว แล้วเราผลักเนี่ย ศัตรูมันก็จะพุ่งไปข้างหลังนะครับ แล้วถ้ามันไปโดนตัวแนวหลังหรือ ถ้าโชคร้ายกว่านั้นคือหลุดเข้าฐานไปเลยเราก็จะ เสียแต้มไปโดยใช่เหตุนะครับก็ต้องใช้งานกันระมัดระวังนิดนึง ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะไม่มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้น ผมแนะนำว่าให้อัพแค่พอ ลง Paradox Simulation ก็พอแล้วนะครับ หรืออาจจะมีนิดนึงก็คือ skill 2เนี่ยน่าเอาไปใช้แทนตัวผลักถ้าเกิดคุณขาดตัวละคร ที่เอาไว้ผลักตกจริงๆ skill นี้ก็ยังใช้ได้นะครับยังโอเคอยู่ ส่วน skill นี้ ก็นั่นแหละคือหยิบมาอาจจะหยิบมาตอนที่ไม่มี ตัวแท้งตัวอื่นใช้แล้วอ่ะมันก็ยังพอจะก้อมแก้มโอเคอยู่แต่ถ้าเกิดคุณมีตัวอื่นอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องหยิบตัวนี้มาใช้เลย เห็นว่าค่าทัชผมก็70คือผมไม่ได้หยิบตัวนี้มาใช้เลยจริงๆนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับให้เลือกเป็น skill 2ครับ
新薬の臨床試験といこうじゃねえか。
มาถึงให้เอา บล็อกลงตรงนี้แล้วก็
どんな戦いになるかしらね。問題ないわ。
Perfumer ลงตรงนี้นะครับฮิวอัคไว้ก่อน
戦場は俺に合わねえけど、治療は楽しいからな。
อ่ะจากนั้นค่อยลงนะครับ Croissant นะครับ ลง Croissant ตัวสุดท้ายเพื่อให้รับ damage ตัวเป็นตัวที่รับ
着いたで。
damage นะครับ ลงตำแหน่งนี้เพื่อที่จะได้ผลักศัตรูตก เหวได้นะครับ เนี่ยจะได้รับ damage แล้วก็เนื่องจาก skill 2มันจะเด้งหลอด skill จะเด้งต่อเมื่อถูกโจมตีนะครับ ตรงตัวสุดท้ายก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ทีนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะ ผลักตัวละครนี้ไอ้ศัตรูตัวนี้ลง
なんやなんや。
ผลักเลยนะครับเรียบร้อย จากนั้นนะครับให้ใช้อาร์คยิงนะครับ
俺の処方は軽くないぜ。医学は開けたら二度と閉じらんねえ魔法の箱みたいなものなんだ。
ยิงใส่เอาไว้ก่อน รอพวกนี้มา เราก็ผลักไป
新しいそんなもんうちには効かへんし。
ก็จะเหมือนเดิมจะเป็น combo ที่ใช้ได้อยู่นะก็คือเอาอาร์คเนี่ยอาร์คมีความสามารถในการยิงใส่เพื่อนนะครับ
戦場は俺に合わねえけど治療は楽しいからな。
ก็จะช่วยเร่งSP ให้กับ skill ที่เร่งเมื่อถูกโจมตีได้ combo นี้จะเคยเห็นในฮังนะครับ ก่อนหน้านี้ ตรงนี้ผมไม่รอนะครับผม
俺の処方は医学は開けたら二度と閉じらんねえ呪いの箱みたいなもの。
กด ชาร์จทิ้งไว้ก่อนเลยเพราะเดี๋ยว3ตัวนี้หลุดนะครับ พอเข้าระยะนะครับ รอเข้าระยะให้ครบ กดปาบ
そんなもんうちには効かへんし。
อักไปนะครับ ร้อย ทีนี้ ตรงนี้จะเริ่มมีความ เดือดเดือดนิดนึง แต่เดี๋ยวตัวไอ้พวกตัวปลาไฟเนี่ยมันจะ อัพไอ้มันจะเร่ง skill ให้เราเองนะครับ
新しい装備試させてもらうわ。
ตอนนี้ก็ออกเข้าระยะมาเยอะแล้วนะครับก็กดผลักได้เลยนะครับ
サンダークラスプや。
โดนหมดทุกตัวเรียบร้อยจากนั้น
戦場は医学は開けたら二度と閉じらんねえ呪いの箱みたいなものなの。
อักยิงเลยนะครับ ผมเร่ง skill รอไว้ก่อนเลย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับพอมันเข้าระยะกัน ทุกตัวแล้วเนี่ย กะดีๆแล้วกันนะครับ
新しい装備試させてもらうわ。
ระวังหลุด
そんなもんうちには効かへんし。
อันนี้ก็เป็นอันเคลียร์แล้วด่านนี้ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแต่จังหวะก็ดูนิดนึง ว่ามันมี ต้องไม่ให้ศัตรูหลุดไปแนวหลังอ่ะไม่งั้นจะชิบหายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการผลักจะกลายเป็นผลักมันพามันเข้าไปในฐาน อย่างที่เคยบอกไปนะครับ ก็
戦場医学は開けたら二度と閉じ
อัดได้เลย skill ไปนะครับเคลียร์
やった、
ก็จบกันไปนะครับ
任務完了や。
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีทุกคนครับ